สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน มะลิไม่ได้มาอัดคลิปนานแล้วนะคะ ผ่านมามีแต่มะลิไลฟ์สดเนาะ วันนี้ก็มีประเด็นนะคะ มีประเด็นค่ะ มะลิเห็น FC ฝั่งโน้น FCE นั่นแหละค่ะ บอกว่าไปพูดว่า มะลิมีปัญหาในเรื่องทำเพลงกับอีเป็ด มะลิมีปัญหาในเรื่องทำเพลงของอีเป็ด มีเรื่องทำเพลงของอีเป็ด แล้วทีนี้มะลิกับพวกเพื่อนๆของมะลิน่ะ ก็ไปรุมว่าเป็ด มะลิไม่เคยมีไปส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับมันเลย มะลิไม่เคยไปเกี่ยวข้องไปยุ่งกับมันนะคะ เรื่องทำเพลง ทำเพลงมะลิไม่เกี่ยวนะคะ คือทำเพลงคือเงินผัวเขา มะลิ อันนี้มะลิไม่ยุ่งนะคะ เพราะว่าที่มันไปออกคลิปมันก็บอกว่าเป็นเงินเก็บของมันเก็บมาตั้งแต่ไปทำงาน ก็เลยได้เงินมาก็เลยเอามาทำเพลงนะคะ แต่ว่ามันเป็นเงินผัวจริงๆแล้ว มันไม่ใช่เงินมัน ก็ตามที่รู้ๆมา ตามที่มะลิเคยพูดในไลฟ์หรือว่าในคลิปที่มะลิทำ แล้วทีนี้ จะบอกว่าพวกของมะลิไปพูดให้อีเป็ดก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่า มะลิไม่เคยเอาพวกมาเลยนะคะ พวก FC ขี้เป็ด ฟังนะคะ มะลิไม่เคยเอาพวกมา มะลิไม่เคยดึงใครเข้ามานะคะ มะลิไม่เคยดึงใครเข้ามา มีแต่พวกนั้นอะที่มาด่ามะลิกลับ มะลิบอกแล้ว ถ้าใครด่ามะลิ คือมะลิออกมาแรกๆ มะลิไม่ได้ด่าใคร แล้วพอทีนี้พอมีใครมาด่ามะลิ มะลิก็จะด่ากลับไงคะ มันด่ามะลิคำเดียว มะลิจะด่าเป็น 10 คำนะคะ เพราะว่ามะลิไม่ได้ด่า ออกมาแรกๆ มะลิไม่ได้ด่า ที่มาด่าก็ด่าเพราะ FC ขี้เป็ดไง เพราะ FC โง่ๆพวกมันไงนะคะ แล้วทีนี้พวกมันพูดเรื่องทำเพลงเสร็จ มันก็มาพูดว่า อีคำล่าน่ะ กับน้องสาวมะลิน่ะ โอ้ย อีหยังวะ ไปประกวดฮ้องเพลงนำกัน แล้วน้องสาวมะลิน่ะ ตกรอบ น้องสาวมะลิน่ะไม่ได้ คำล่าชนะ แล้วมะลิก็เลยโมโห ก็เลยมาว่าอีเป็ด คิดให้ดีๆ นะคะ คิดให้ดีๆ นะคะ ถ้าใครที่เคยฟังเสียงน้องมะลิน่ะ น้องที่มะลิรู้จัก น้องคนนั้นน่ะ พวกคุณจะรู้ว่าเสียงมันคนละเลเวล เสียงมันเหมือนฟ้ากับดิน เหมือนอีเป็ดน่ะมันอยู่ดิน น้องสาวมะลิมันอยู่คนละชั้นกัน เนื้อเสียงมันคนละไอ้นี่เลย เทียบกับปลายตีนเขาก็ไม่ได้ อย่าเอาไปเทียบ มะลิบอกอยู่ อย่าเอาไปเทียบให้มันเสียเขา เฮ้ย อีหยัง แล้วคือเรื่องมันไม่น่าที่จะโยงไปอะ เรื่องมันไม่น่าที่จะโยงไปหาน้องมะลิเลยนะคะ มึงไม่ควรเอานักร้องของพวกมึง นักร้องเสียงเหี้ยๆ แบบนั้นไปเทียบกับนักร้องคนอื่น FC มึงฟังไว้ ไม่ควรเอานักร้องที่เขาเสียงดี เขามีคุณภาพทุกอย่าง มึงไม่ควรเอาไปเปรียบเทียบกับเขาเลยนะคะ พวกมึงโยงได้เลย FC เนี่ย พวกมึงโยงได้ แล้วตอนนี้พวกมึงหาพรรคพวกนะ จริงๆ พวกมึงหาพรรคพวก อยากได้พรรคพวก อยากมีพวก พยายามโยงคนนั้นคนนี้ อย่าเอานักร้องเสียงเหี้ยๆ แบบนั้นไปเปรียบเทียบกับคนอื่นสิ มันเสียเขา อาย นักร้องเขาขั้นไหนแล้ว นักร้องเขาขนาดไหนแล้ว มันจะไปเปรียบเทียบทำไมนะคะ เสียงแบบนั้น ไปเปรียบเทียบทำไม นักร้องของพวกมึงน่ะ นะ พวกมึงจะชอบ พวกมึงก็ชอบ พวกมึงสิฮัก พวกมึงก็ฮัก พวกมึงบ่ต้องเอาไปเปรียบเทียบกับเขาผู้นั้นผู้นี้ มันสิเสียเขาค่ะ เขาเสียงดี ดีไม่มีที่ติ ดีมากนะคะ เอาไปเปรียบเทียบกับคนนู้นคนนี้ ฮากข้อยก็สิออก ชอบ อีดอกไม้จันทร์พูดให้แต่อีคำหล้า แต่เขาไม่เคยพูดอะไรให้เลย แต่เขาไอ้นี่เลย ทำไมมันไม่ออกมาพูดเพราะอะไร พวกมึงไม่คิดบ้างเหรอ มันไม่เถียงเพราะอะไร พวกมึงไม่คิดบ้างเหรอ ฮะ มะลิไม่เคยเอาพรรคพวกมาย่ำยีใครนะ มะลิพูดแค่มะลิคนเดียว พวกคุณควรที่จะฟัง พวกคุณควรที่จะรับฟังคนอื่น ไม่ใช่เขาบอกว่าเสียงไม่ดี พวกมึงก็บอกให้พวกเขาพูดเสียงดี เสียงดีห่าอะไร เสียงดีเป็นแบบนั้น น้ำเสียงเป็นแบบนั้น ใครๆ ก็ร้องได้ ถ้าเสียงแบบนั้นแล้วร้องเพลงดีน่ะ เพราะเหมือนที่พวกคุณพูดน่ะ นักร้องไทย โห เยอะมากค่ะ นะคะ แล้วอยู่ที่ลาว ถ้าจะเอานักร้องแบบนี้น่ะ มันไม่ยากเลย จริงๆ แล้วอยู่ลาวถ้านักร้องไม่มีคุณภาพเขาไม่ให้ขึ้นเวทีนะคะ นะ อย่าว่าประเทศลาวเป็นประเทศแบบนี้แล้วจะนะคะ ไม่ค่ะ เขาไม่เอานะคะ นักร้องอยู่ลาวเขาจ้างงานเท่าไหร่เขาก็จ้าง ถ้านักร้องมีคุณภาพน่ะ นะ ถ้านักร้องไม่มีคุณภาพ 5,000 บาทเขาก็บ่จ้างค่ะ นะคะ พวกมึงอย่าหลงตัวเอง อีเป็ดนั่นน่ะ ดังไปทั่วประเทศไทยแล้ว ดังทั่วโลกแล้ว <laughs> กูเลยอยากหัว ยอดไลค์ ยอดคนดู ยอดคนเบิ่งในช่อง 2-3 พันก็มีค่ะ บ่ฮอดแสนค่ะ บ่ฮอด 50,000 ยอดคนเบิ่งน่ะ ถ้าดังมันจะเทียบไม่ได้เลยนะคะว่ายอดคนดูต้องเท่านี้ เท่านี้ เท่านี้นะคะ ยอดคนดูต้องเยอะค่ะ 50,000 นี่ถือว่าน้อยนะคะ ถ้าดังในประเทศไทย ถ้าเรียกว่าดังนะคะ พวกมึงหลอกตัวเองนะคะ FC พวกมึงหลอกตัวเองค่ะ อย่าหลอกตัวเองค่ะ นะคะ แล้วพวกมึงก็อย่าเล่นสกปรก อย่าหลอกตัวเอง คนอื่นเขาเอาไปพูดน่ะดีแล้ว เอาไปพูดถึงนักร้องแบบนั้นน่ะ นักร้องเหี้ยๆ แบบนั้นน่ะนะคะ แล้วก็อย่าเอา พวกมึงเนี่ย เดี๋ยวเอาไปโยง เอาอีนี่ไปโยงกับมุกดาหวันสันติพร ให้เอามุกดาหวันสันติพรมาร้องเพลงด้วย มึงไปถามเขาหรือยังว่าเขาจะร้องเพลงกับมึงไหม มึงไปถามเขาหรือยัง เขาเป็นนักร้องดัง ยอดเขากี่ล้านนะคะ เขาแบนอีห่านี่มันนานแล้ว เขาแบนนานแล้ว เขาไม่เอานะคะ แล้วเรื่องเพลง มะลิไม่เคยมีส่วนอะไรกับเรื่องเพลงของมันเลยนะคะ มะลิไม่มีส่วนเรื่องเพลง มะลิไม่อะไรอะค่ะ มะลิไม่รู้ค่ะ นะคะ อันนี้มะลิคือไม่รู้ คือไม่รู้ เรื่องเพลงก็มีแต่ผัวเขาเป็นคนจ่าย เพราะอีเป็ดไปทำเพลง พอทำเสร็จแล้วไปเอาเงินผัว บอกว่าออกให้ก่อน เดี๋ยวจะใช้คืนนะคะ เรื่องอันไหนที่มะลิไม่รู้ มะลิคือบอกไม่รู้ค่ะ แต่ถ้าเรื่องผัว เรื่องเมีย เรื่องกิ๊กมันน่ะ มะลิรู้ รู้เพราะอะไร เพราะมันเป็นคนมาคุยให้มะลิฟัง มะลิรับฟังในนามที่มะลิเป็นพี่นะคะ บางทีเนี่ยมาพูดแล้วเรารับฟังเพราะอะไร เพราะสงสารมันไง มันไม่มีเพื่อนในสะหวันนะเขตแล้วไง มันไม่มีเพื่อนในสะหวันนะเขตแล้วไง ก็สงสารมันไง มันก็มาแต่กับมะลิไง มันก็มาหากับมะลิไง แป๊บนึง ดูอันนี้ก่อนนะคะ อย่าเอาประเด็นไปโยง แล้วก็อย่าเอามะลิไปเกี่ยวกับเรื่องเพลง มะลิไม่รู้นะคะ แล้วก็จะว่ามะลิโกง โกง โกง มันทำเพลงไม่ได้ จะมาว่ามะลิโกงว่าเงินมันทำเพลง แต่คำล่าไม่พูด แต่เป็ดไม่พูด มึงเอาสมองส่วนไหนคิด FC ฮะ มึงเอาสมองส่วนไหนคิด พวกมึงนี่โง่จริงๆ โยงไปได้ทุกเรื่อง โยงไปได้กับทุกคนน่ะ แล้วก็สั่งให้คนนู้นคนนี้มาสืบช่องมะลิอย่างนั้นอย่างนี้ พวกมึงไม่ต้องมาสืบนะคะ อันนี้มะลิมาพูดดีนะ มะลิมาพูดว่า มะลิไม่เกี่ยวกับเรื่องเพลง มะลิไม่เคยโกงใครนะคะ มะลิไม่เคยไปทำเพลงกับมันนะคะ เรื่องอะไรมะลิจะไปทำค่ะ ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่มะลิจะไปทำเพลงกับคนแบบนั้นนะคะ ถ้ามะลิจะสนับสนุนให้ใครคนหนึ่งทำเพลง น้องสาวมะลิเพื่อนมะลิเสียงดีหลายคน มะลิสนับสนุนให้เขาทำมันไม่ดีกว่าเหรอ ที่จะไปสนับสนุนคนเสียงแบบนั้นนะคะ ฝากไว้นะคะ มะลิไม่เคยโกงเงินทำเพลงมันนะคะ แล้วที่หนูอะไรเนี่ย ชื่อหนูนะ หนูอะไรนะ หนู มะลิจำไม่ได้แล้ว หนูล่า หนูอะไรอะ ที่เป็นผู้หญิงอะ ไปพูดว่าก็น้องสาวมะลิไปประกวดร้องเพลงกับคำล่า เลย น้องสาวมะลิแพ้ คำล่าชนะ ก็เลย มะลิก็เลยโกรธ มะลิบ่แม่นซุมเจ้า ซุมเจ้าค่ะ มะลิบ่แม่นสูค่ะ แพ้คือแพ้ ชนะคือชนะ แต่สิ่งที่พวกคุณพูดมามันไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ น้องสาวมะลิไม่เคยประกวดร้องเพลงกับอีนั่นนะคะ เสียงยิ่งกับอะไรนะคะ เขาประกวดคนละครั้งหรือเปล่า นะคะ ถ้าไม่งั้นถ้าน้องสาวมะลิแพ้ น้องสาวมะลิไม่ไปเป็นนักร้องนำวงดนตรีหรอกค่ะ นะคะ คิดค่ะ นะคะ อย่าให้พวกมึงปั่นสมอง แล้วก็บักดักมันมาพูดว่ามะลิ อีแม่มะลินั่น อีช่องมันก็คนดูน้อยเดียว นิดเดียว อย่างนั้นอย่างนี้ แล้วช่องที่พวกมึงไปดูอยู่นะ กูไปดูเมื่อกี้ คนดูแปดคนน่ะ ฮะ คืออะไร นะคะ มะลิจะพูดแค่นี้นะคะ ถ้ามีประเด็นอะไรอีก มะลิจะมาทำคลิปพูดนะคะ ไม่พอใจมาเม้นในช่องมะลินะคะ คุณไปเอาข้อมูลอะไรมาจากไหนมะลิไม่รู้ แต่ที่รู้ว่าพวกคุณได้ข้อมูลมาผิด ได้ข้อมูลมา เป็นนักสืบภาษาอะไร ได้ข้อมูลมาผิดๆ ก็มีนักสืบโง่ก็เป็นแบบนี้ไง แค่ไปได้ยินคนอื่นพูดแล้วแค่เก็บมาพูดไงนะคะ มะลิฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ